สวัสดีกันด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ คลิปนี้ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงเดือนกันยายน ปี 2566 สำหรับชาวธนู ดวงดาวแต่ละดวงที่ย้ายจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อตัวท่านบ้าง จะเห็นได้ว่าในช่วงเดือนนี้มีดาวหลายดวงด้วยกัน ซึ่งจะมีการโคจรพักองศา มีการโคจรวิปริตนะคะ เพราะฉะนั้นส่งผลอย่างไร ชาวลัคนาราศีธนูจะตั้งรับอย่างไร มารับฟังกันค่ะ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากมีสิ่งใดผิดพลาดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ดาวตนุลักษ์ดาววาสนาของท่านก็คือตำแหน่งดาวพฤหัส แน่นอนว่าพฤหัสทำตำแหน่งตรีโกณกับลัคนาส่งเสริมในเรื่องอะไรบ้างเมื่อดาวตัวตนมาอยู่ในภพเรือนปุตตะ ท่านมักจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อะไรที่เกี่ยวข้องกับบริวารลูกหลานต่างๆ มักเข้ามาส่งเสริม เพราะดาวพฤหัสได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นราชาโชค เพราะนั้นในช่วงระยะที่ดาวตัวตนมามีความสัมพันธ์อยู่ในภพเรือนนี้ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบ้านเรือน การสร้างความมั่นคง หรือท่านใดที่ทำธุรกิจธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์ การซื้อขายบ้าน การซื้อขายรถต่างๆ ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัว หรือมีคนในครอบครัวเข้ามาร่วมทำธุรกิจด้วย ลักษณะแบบนี้ถือว่าจะเกิดโชคลาภกับท่านได้อย่างดีค่ะพฤหัสเขามาอยู่ในราศีแม่ธาตุไฟถือว่าท่านมีไฟในการที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ในการที่จะทำงาน ในการที่จะทำเรื่องราวสร้างเรื่องราวความสำเร็จดีๆให้กับตัวเอง แล้วก็จะสำเร็จทุกอย่างได้โดยง่ายด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้เขาก็กุมร่วมกับตำแหน่งดาวราหู ซึ่งได้มาตรฐานดาวเป็นเทวีโชค ราหูเขาเป็นเจ้าเรือนศาสตร์ชะนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวสองดวงนี้กุมร่วมกันเชื่อได้ว่าชาวลัคนาราศีธนู มักจะมีในเรื่องของการสื่อสารมากขึ้น ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญา การพูดการเจรจาต่างๆ มักจะทำได้ดีค่ะ แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าในวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะพฤหัสเขามีการพักองศาหรือว่าการโคจรเดินถอยหลัง เพราะนั้นในเรื่องของบริวารบางคนก็อาจจะเกิดปัญหาอาจจะมีการเปลี่ยนบริวารเกิดขึ้น ดาวคู่นี้เขาเป็นดาวคู่โลกคู่ธรรมค่ะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องการงานนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของคำพูดการเจรจาการสื่อสารต่างๆ เมื่อพฤหัสเข้าเดินถอยหลัง ท่านจะต้องผลักดันในเรื่องของการใช้ความเข้าใจ ใช้ความรู้ในการสร้างคนที่ทำงานขึ้นมาใหม่ หรือว่าในการที่จะ สอนงานให้ลูกน้องสร้างบริวารขึ้นมาใหม่ลักษณะเหล่านี้มักจะได้พบเจอค่ะเรียกได้ว่าอาจจะเป็นช่วงที่ลูกน้องเก่าไปลูกน้องใหม่เข้ามา แล้วก็ท่านจะต้องใช้การสอนงานหรือว่าการส่งบริวารของท่านไปเรียนรู้ในเรื่องการงานค่ะ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดลาภผลได้อย่างดีนะคะ ท่านจะต้องใช้ทักษะในการพูดจาด้วยเช่นกัน เพราะว่าถือว่าราหูเขาก็ทำตำแหน่งโยกกับดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนี่ไงคะก็แสดงว่าส่งผลโดยตรงกับเรื่องของการเงิน เพราะนั้นในช่วงที่ดาวตัวตนมาอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีธนู ท่านจะต้องมีการที่สร้างคนขึ้นมาใหม่ในการทำงาน หรืออาจจะมีใครที่มาทำงานแทนท่าน แขนซ้ายแขนขวานะคะ หรือว่าคนที่อยู่ซ้ายขวารอบตัวท่านจะต้องมีเบอร์1เบอร์2ที่ท่านสามารถไว้ใจได้ในเรื่องของการงานค่ะ แต่ว่าช่วงระยะนี้เมื่อดาวพฤหัสถอยหลังก็จะมีในเรื่องของลูกน้องเก่าที่มาขอทำงานร่วมด้วยลักษณะแบบนี้ก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ถือได้ว่าอาจจะมาสร้างโชคลาภสร้างสิ่งที่ดีๆให้กับท่าน แล้วก็ระวังในเรื่องของคนที่จะมาเอาเปรียบท่านด้วย เมื่อดาวพฤหัสเขาโคจรเดินถอยหลังค่ะ อาจจะมีลูกน้องบางคนที่มารบกวนไหว้วานในเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูเจ้าบ้านเขาค่ะ เจ้าบ้านเขาคือตำแหน่งดาวอังคาร อังคารได้ตำแหน่งมหาจักรอยู่ในราศีกันอยู่ในภพการงานโดยตรง อังคารอยู่ในบ้านดาวพุธ แล้วก็ดาวพุธเขามาอยู่ในภพสุภะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะ ถือว่าอยู่ในจุดที่อาจจะทำให้ท่านนั้นต้องใช้ในเรื่องของคำพูด การบริหารคำพูด หรืออาจจะต้องใช้ในเรื่องของการตัดสินใจอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ อังคารเมื่อเขาอยู่บ้านดาวพุธก็ถือว่าเป็นดาวคู่วิวาทะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้เวลาที่จะเกิดเรื่องของการพูดคุยในเรื่องการงานถือว่าเป็นจุดที่ต้องไฟอยู่นิ่งไม่ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ เพราะนั้นดาวอังคารเป็นลักษณะของความขยัน เป็นลักษณะของความกระตือรือร้นนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของความเครียดด้วย เพราะว่าอังคารเขาก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ระวังในเรื่องของคำพูดที่อาจจะทำให้ใครบางคนไม่พอใจท่านได้ หรือว่าบริวารบางคนอาจจะรู้สึกไม่โอเคกับท่านนะคะ ก็พยายามสื่อสารแล้วก็ดูว่าคนไหนที่สามารถรับได้ในจุดนี้ในจุดที่ท่านจะพูดสื่อสาร เพราะว่าการที่เราจะคุยอะไรกับใครสักคนหนึ่งบางครั้งควรจะรู้พื้นฐานของเขาว่าควรจะมีการเจรจากันอย่างไร เพื่อให้นุ่มนวลที่สุดนะคะ ทักษะในการพูดคุยต่างๆ เหล่านี้ของการบริหารก็จะต้องอยู่ที่ความรู้ อยู่ที่การใส่ใจ แล้วก็อยู่ที่การทำความเข้าใจบริวารลูกน้องของท่านด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงระยะที่ดาวอังคารมาอยู่ในภพเรือนนี้ มักจะมีลูกหลานของท่านเข้ามาร่วมทำงานด้วย ก็เป็นจุดที่ก่อเกิดโชคลาภนะคะ แต่อาจจะทำให้หงุดหงิดใจบ้างในบางครั้งเกิดขึ้นค่ะ ทีนี้พอวันที่ 28 นะคะ ดาวพระพุธเขามากลุ่มร่วมด้วย ก็ดาวพระพุธแข็งแรงค่ะ ได้ตำแหน่งเกษตรมหาอุด ก็ถือว่าในช่วงระยะนี้การงานดีขึ้น อะไรที่พูดจาเจรจาสื่อสารไปก็จะเกิดเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ จะมีเรื่องของความแข็งแรงของเรือนชะตามากขึ้น ท่านใดที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์ต่างๆ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อกับต่างประเทศ การทำอะไรที่เกี่ยวกับการทุบการสร้างลักษณะเหล่านี้มักจะทำได้ดีค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำเกี่ยวข้องกับการรื้อถอน การทำอสังหา การสร้างบ้านลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่วงระยะนี้ถือว่าผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือส่งเสริมท่านเป็นอย่างดีค่ะ ดาวพระพุธเขามาอยู่ในภพเรือนสุภะ ภพเรือนสุภะหมายถึงความสำเร็จความดีงามผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือ มักจะหมายถึงผู้ใหญ่ฝ่ายชายนะคะ พุธได้ตำแหน่งราชาโชค มหาจักรอุจจาวิราชแต่เขาค่อนข้างจะหยุดนิ่งหน่อยนะคะ ในช่วงระยะนี้ถือได้ว่ามีการเดินมนนั่นเองค่ะ พุธเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะคะ คู่ค้าคู่ขายคู่สัญญา คู่หุ้นส่วน คู่ครองคนรัก มักเข้ามาร่วมส่งเสริม บางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของการวางแผนร่วมกัน การเดินระบบอะไรร่วมกัน แล้วก็พุธก็เป็นเจ้าเรือนการงาน การงานต่างๆ มักได้รับโชคลาภยิ่งใหญ่ อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้ท่านทำไปแล้ว ท่านจะเห็นผลลัพธ์ว่าจะเกิดเรื่องดีๆ เกิดขึ้นกับดวงชะตานั่นเองค่ะ แต่พุธเขาจะมีการเดินเร็วในวันที่ 21 กันยาถึงวันที่ 6 ตุลานะคะ เพราะฉะนั้นความสำเร็จเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าท่านใดที่ทำการงานในบริษัทในห้างหุ้นส่วนในรูปแบบของงานแบบใดก็ตาม หรือว่าการจะมี partner ต่างๆ ก็ตาม งานจะเกิดการเดินไปอย่างรวดเร็ว ถือว่าบางอย่างอาจจะมาให้ปิดโปรเจกต์งานอย่างรวดเร็ว ลักษณะแบบนี้ค่ะ ทีนี้ในภพเรือนสุภะนะคะ ดาวอาทิตย์เขาจะยกมาในวันที่ 18 กันยายน เพราะนั้นในช่วงระยะนี้จะมีการวางแผนบางอย่างค่ะ เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่การวางแผนโฟกัสไปในจุดของความสำเร็จ บางท่านก็อาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศ บางท่านก็อาจจะมีเรื่องของสายมูด้วยก็ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปทำบุญนะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลโดยตรงกับเรื่องของความเชื่อลักษณะเหล่านี้ เพราะดาวอาทิตย์เขาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี หลังจากวันที่ 18 กันยายนไปแล้วค่ะ ซึ่งถือว่าจะมีการวางแผนทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องของการเดินทาง บางท่านก็มีเกณฑ์ในช่วงระยะนี้ในการเดินทางกับหุ้นส่วน คู่ค้า หรือบางท่านที่ทำงานร่วมกับคนรักก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางร่วมกันในช่วงระยะนี้ค่ะ แต่ดาวพระพุธที่อยู่ในจุดนี้เขาก็ถือว่าเป็นจุดที่พินทุบาทนะคะ เพราะนั้นในช่วงระยะนี้เจ้าชะตามักจะขี้หลงขี้ลืม แล้วก็มักจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าบางอย่างเวลาที่เกิดปัญหาเกิดขึ้น ถ้าแก้ได้ก็แก้ค่ะ แต่บางอย่างนะคะ เงื่อนไขเรื่องเวลายังคงใช้ได้เสมอค่ะสำหรับเรื่องที่ท่านหาคำตอบไม่ได้คิดวกไปวนมา อาจจะสูญเสียพลังงานทำให้เสียโอกาสในวันต่อไปที่ต้องใช้พลังงานด้านบวกนั่นเองค่ะ ท่านใดที่ทำกิจกรรมร่วมกับคู่ครองคนรักคู่ค้าหุ้นส่วนมักจะมีกิจกรรมร่วมกันเป็นอย่างดีค่ะ หลังจากวันที่ 9 กันยาเพราะว่าดาวพระเกตเขาจะยกมาเล็งลัคนาของท่าน ท่านมักจะมีความคิดที่โลดแล่นมากระตุ้นสิ่งต่างๆ ให้เกิดความดีงามนะคะ แล้วก็มากระตุ้นในเรื่องของการเดินทางให้เกิดขึ้นด้วยค่ะ บางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของบริวารเข้ามาส่งเสริม บริวารเข้ามาร่วมเป็น partner ถึงแม้จะไม่ได้มาร่วมในลักษณะของการเงินก็ตามค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้นนะคะ บางคนก็มีถามดิฉันมาว่าทำไมดวงชะตาไม่เป็นอย่างที่ทำนายนะคะ สมมุติว่าท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วนะคะ ดวงชะตาของท่านเป็นชาวลัคนา ธนูนะคะแล้วก็มีดาวราหูตั้งรับในภพสุภะเหมือนจะดีนะคะเพราะว่าราหูก็เป็นเจ้าเรือนศาสตร์ชะตามพื้นดวงชะตาเดิมก็คือเรื่องของการสื่อสารต่างๆมักได้รับการสนับสนุนแล้วก็ท่านมีทักษะในด้านคำพูดมีเรื่องของไหวพริบมีเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมในด้านการสื่อสารนะคะแต่เมื่อราหูเขามาเจอพุธเขามาเจออาทิตย์เขามาเจอคลาดเพราะว่าดาวเหล่านี้เขาโคจรมาเจอกันแล้วจะเกิดในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการสื่อสารเอกสารสัญญาที่ผิดพลาดได้ค่ะก็จะมีทั้งดีทั้งเสียปะปนกันไปเพราะดวงชะตาในดีมีเสียในเสียก็มีดีนะคะสิ่งใดที่ควรส่งเสริมผลักดันก็ทำกันไปสิ่งใดที่จะต้องระมัดระวังท่านก็ลองดูนะคะหากมีการผูกลัคนาแล้วลองดูว่ามีดาวคู่ศัตรูดวงใดที่มาส่งผลให้ดาวสุภเคราะห์ดวงนั้นลดคุณสมบัติด้านดีไปรวมถึงทักษาจรด้วยค่ะหากดาวดวงใดได้จรมาเป็นกาลีคุณสมบัติของดาวดวงนั้นก็จะลดน้อยถอยลงไปนั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูตำแหน่งดาวเสาร์ค่ะดาวเสาร์เขาเป็นเจ้าเรือนการเงินของท่านและระยะนี้เขาก็มีการพักองศาหรือว่าการเดินถอยหลังข้อดีก่อนก็คือบางอย่างที่เป็นเงินเก่าเงินค้างเก่าหรือว่าเงินตกเบิกลักษณะของหนี้สินเก่าการขายสินทรัพย์แล้วก็ได้ทรัพย์สินได้เงินทองมาจากทรัพย์เก่าลักษณะเหล่านี้ยังคงเกิดขึ้นได้ดีแต่พอดาวการเงินเขาโคจรเดินถอยหลังอะไรที่คาดหวังใหม่ๆต่างๆนะคะเพราะว่าพฤหัสเขาก็ถอยหลังด้วยเช่นกันในภพเรือนปุตตะเพราะว่าเรื่องของการเงินอาจจะมีการใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับบริวารบุตรหลานการเดินทางเกิดขึ้นนะคะถือได้ว่ามีค่าใช้จ่ายเก่าเกิดขึ้นนั่นเองค่ะหรือบางท่านก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้กับผู้ใหญ่หรือว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของท่านลักษณะเหล่านี้จะเป็นค่าใช้จ่ายหลักๆในเรื่องของการเดินทางก็จะไม่ได้มีอะไรที่ทำให้แย่นักนะคะทีนี้ถือได้ว่าชาวลัคนาราศีธนูในช่วงที่ดาวตัวตนมาอยู่ลักษณะแบบนี้มีความสัมพันธ์กับดวงดาวซึ่งค่อนข้างชัดเจนไปในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆถึงแม้ช่วงนี้อาจจะหนืดๆอืดๆนิดนึงนะคะหรือว่าอาจจะเกิดความขี้เกียจนิดนึงเจอบริวารที่ดื้อหรือว่าเจอบริวารที่อาจจะทำให้ท่านปวดหัวแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยกับการสร้างคนใหม่เหนื่อยกับการเรียนรู้สิ่งใหม่จนบางครั้งอยากจะทำเองลักษณะแบบนี้ก็ยังไงก็ต้องทำนะคะเพราะว่าการงานต่างๆเหล่านี้จะมากระตุ้นให้เกิดลาภผลเพราะดาวพฤหัสเขามาอยู่ในภพปุตตะสิ่งใหม่ต่างๆเหล่านี้มักจะเกิดความเป็นราชาโชคให้กับตัวท่านนั่นเองค่ะทีนี้มาดูดาวอีกดวงก็คือตำแหน่งดาวศุกร์นะคะศุกร์เขาได้มาตรฐานดาวเป็นราชาโชคไปจนถึงวันที่ 28 กันยายนนั่นหมายถึงอะไรศุกร์เขากุมร่วมกับดาวอาทิตย์ไปจนถึงวันที่ 18 นะคะคู่นี้ถือว่าเป็นดาวคู่สมพลแต่อยู่ในภพเรือนมรณะหมายถึงอะไรหมายถึงคนเก่าๆอาจจะมาร่วมสร้างเรื่องราวดีๆหรือมีเกณฑ์ได้รับความรักจากแดนไกลได้รับการช่วยเหลือจากคนไกลค่ะมีเกณฑ์ว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจะเกิดการแก้ไขแล้วก็ลาภผลต่างๆมักจะเกิดการสูญเสียก่อนแล้วก็ถึงจะเกิดเรื่องดีๆนั่นเองค่ะเพราะภพเรือนนี้ถือเป็นทุสถานภพซึ่งอาจจะมี ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่เกิดขึ้นนะคะแต่ก็เชื่อว่าโชคลาภของท่านมักจะมาจากแดนไกลมาจากสิ่งเก่ามาจากคนเก่าที่เคยรู้จักหรือว่าเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องของการต่างประเทศลักษณะเหล่านี้ค่ะความรักจากแดนไกลมักมาส่งเสริมในเรื่องของการเงินในเรื่องของโชคลาภค่ะทีนี้ดาวพระศุกร์เขาจะยกมาสู่ภพเรือนสุภะในวันที่ 28 กันยายนค่ะแต่ช่วงนี้ดาวพระศุกร์เขาจะหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะถือว่าไม่ค่อยมีการขยับสักเท่าไหร่ค่ะมาดูศุกร์เล็งเสากันก่อนสหัชชะสุภะเขาเล็งกันศุกร์เล็งเสาเป็นดาวคู่ขัดลาภทีนี้ปัญหาก็อาจจะเกิดเรื่องของการสื่อสารเกิดขึ้นได้ก็ระวังการสื่อสารต่างๆระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงที่อาจจะมาหยิบยืมเงินค่ะหรือว่าระวังในเรื่องของการเดินทางต่างๆที่อาจจะต้องมีการสูญเสียผลประโยชน์หากมีการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ก็ต้องระมัดระวังแต่ในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะเพราะว่าอาทิตย์หลังวันที่18เขาก็อยู่ร่วมดาวพระพุธเขาก็อยู่ไปจนถึงวันที่28เพราะฉะนั้นก็จะเกิดการแก้ไขสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือได้ว่าท่านจะทำอะไรได้อย่างรวดเร็วเกิดปัญหาแล้วสามารถที่จะแก้ไขแล้วก็ต่อยอดสิ่งนั้นไปให้ถึงเป้าหมายได้ไม่มีงานอะไรที่ไม่เจอปัญหานะคะเพราะฉะนั้นปัญหามาเพื่อทดสอบเท่านั้นค่ะอย่าท้อแล้วก็อย่าถอยนะคะชาวลัคนาราศีธนูเชื่อได้ว่าช่วงที่ดวงชะตามาอยู่ในภพปุตตะแบบนี้ท่านมักจะรู้สึกสนุกสนานกับการได้เรียนรู้สิ่งใหม่กับการได้ทำอะไรที่ท้าทายกับตัวเองนั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องความรักกันบ้างค่ะดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านก็คือตำแหน่งดาวพุธแต่เรามาว่ากันที่ดาวเกตก่อนค่ะเกตมาอยู่ในภพเรือนปัตตนิค่ะตั้งแต่วันที่ 9 กันยายนเกตเล็งลักก็ถือว่ามักมีกิจกรรมให้ทำร่วมกันกับคู่ครองคนรักบางท่านก็อาจจะมีการเดินทางร่วมกันอาจจะมีการไปออกสังคมด้วยกันหรือว่าการไปต่างประเทศด้วยกันลักษณะแบบนี้แล้วก็ยังรักใคร่กันดีช่วงระยะนี้ความเสน่หายังคงเกิดขึ้นได้ดีค่ะทีนี้มาดูเจ้าเรือนเขาเจ้าเรือนเขาคือดาวพุธค่ะดาวพุธได้ตำแหน่งราชาโชคมหาจักรอุจจาวิราชคู่ครองคนรักยังคงมีเรื่องของความใส่ใจท่านการดูแลกันอย่างดีนะคะช่วงระยะนี้อาจจะมีเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าดาวพุธเขาก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยเกิดโชคลาภอย่างดีมีเกณฑ์ว่าท่านจะได้รับของขวัญถูกอกถูกใจหรือท่านอาจจะเป็นคนที่คอยปรึกษากันกับคู่ครองคนรักนะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์เข้าไปร่วมทำงานทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันนั่นเองค่ะทีนี้วันที่ 28 กันยายนดาวพระพุธเขาจะยกมาได้ตำแหน่งเกษตรแล้วก็มหาอุดในภพเรือนการงานช่วงระยะนี้เชื่อได้ว่าคู่ครองคนรักของท่านอาจจะมีเรื่องของการกำลังยุ่งกับเรื่องของการงานค่ะแล้วก็สิ่งต่างๆก็มักจะเกิดขึ้นได้ดีกับตัวท่านนั่นเองค่ะแต่ก็ระวังบุตรหลานเจ็บป่วยนะคะเพราะว่าพฤหัสโคจรเดินถอยหลังในภพเรือนปุตตะดาววินาศมหาจักรมาอยู่ในภพเรือนการงานลักษณะแบบนี้นะคะก็อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่อง บุตรหลานป่วยไข้หรือว่าบุตรหลานอาจจะมีเรื่องของการดื้อการคุยกันแล้วไม่เข้าใจลักษณะแบบนี้ใช้ทักษะในการสื่อสารค่ะเพราะว่าดาวบริวารของท่านตอนนี้เขามีดาวพฤหัสซึ่งถอยหลังไม่ได้ช่วยอย่างเต็มที่แล้วก็พยายามผลักดันใช้ในเรื่องของความรู้ใช้ในเรื่องของหลักการต่างๆมาพูดคุยกับเขานะคะก็อย่างที่แจ้งข้างต้นว่าบางคนนะคะใช้วิธีการที่จะคุยกันอาจจะแตกต่างกันออกไปถ้าเป็นบุตรหลานของท่านท่านก็ลองใช้ความเข้าใจแล้วก็ดูว่าอาจจะมีการพูดกันจากันเตือนกันในลักษณะแบบไหนถึงจะเกิดความเหมาะสมนะคะบางครั้งหากเหตุเกิดขึ้นไปแล้วค่ะเขาก็อาจจะมีเรื่องของการที่ไม่ฟังท่านเลยก็ได้ท่านลองใช้ความเข้าใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมตามสถานการณ์นั้นค่ะหากเหตุเกิดแล้วก็ต้องยอมรับหากอะไรที่เกิดความเสียหายไปแล้วก็ต้องยอมรับว่าสิ่งนั้นก็ทำได้แค่ทุเลาเบาบางในจุดนั้นค่ะทีนี้มาดูดาวพระศุกร์ประกอบกันค่ะศุกร์ใช้ทายหัวใจความรักเงินทองในวันที่ 1-28 กันยายนดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคค่ะแต่อยู่ในภพมรณะก็ถือว่าความรักก็ยังคงเกิดขึ้นได้ดีมีเกณฑ์ของการเดินทางร่วมกันมีเกณฑ์เดินทางไปในที่ไกลๆมีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศร่วมกันนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ได้ใช้ทริปการท่องเที่ยวใช้ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะเกี่ยวกับสายบุญต่างๆเหล่านี้นะคะอาจจะมีร่วมกันค่ะอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาจักรเขากลุ่มร่วมด้วยก็เขาก็จะมีผลในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของความสำเร็จบางอย่างเกิดขึ้นบางท่านก็อาจจะมีการมองหาพูดคุยกันในเรื่องของการที่จะทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันค่ะสำหรับคนโสดนะคะมีเกณฑ์ได้พบคู่ที่มาจากแดนไกลคู่ต่างชาติต่างศาสนาต่างอายุลักษณะแบบนี้ค่ะความรักของท่านมักจะก่อเกิดโชคลาภให้กับตัวท่านอย่างดีค่ะแต่ก็ต้องดูเจ้าเรือนประกอบด้วยนะคะเพราะนั้นดาวเจ้าเรือนปัตตานีเขามาอยู่ในภพการงานก็มีเกณฑ์ได้พบเจอความรักในเรื่องของการทำงานลักษณะเหล่านี้ค่ะความรักยังถือว่าก่อเกิดโชคลาภหากเจอคนในแดนไกลคนเก่าที่เคยรู้จักหรือคนเก่าที่เคยเลิกไปแล้วก็เป็นลักษณะของการอาจจะได้กลับมาพูดคุยกันนั่นเองค่ะทีนี้ดาวพระศุกร์เขาจะยกมาสู่ภพเรือนสุภะในวันที่ 28 กันยายนมีการหยุดนิ่งอยู่กับที่ช่วงระยะนี้ท่านทำความเข้าใจในเรื่องความรักเรื่องหัวใจได้มากขึ้นค่ะความนิ่งขึ้นในภาวะอารมณ์ของท่านเองค่ะแล้วก็ช่วงระยะนี้อาจจะสนใจในเรื่องความรักหรืออาจจะไม่สนใจในเรื่องความรักก็ได้เพราะว่าในภพสุภะนี้เป็นเรื่องของการที่รู้สึกสุขใจกับเรื่องความรักเติมเต็มกับสิ่งนั้นด้วยความรู้สึกของตัวเองอยู่แล้วจนบางครั้งอาจจะไม่ได้มองหาในเรื่องของความใส่ใจในลักษณะของความรักที่จะมาเติมให้กับตัวท่านค่ะเพราะว่าในช่วงที่ดาวพระพุธเขากุมร่วมในภพสุภะจะทำให้ท่านนั้นมีเรื่องของความคิดมากจนบางครั้งอาจจะอยากปลดพันธนาการเหล่านี้อาจจะอยากใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยวก็ได้อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็ตามแต่จะเลือกค่ะแล้วสำหรับใครที่มาผูกลัคนากับดิฉันนะคะ ให้ตัดสินใจแทนในเรื่องความรัก หรือว่าให้เลือกให้ว่าจะเลิกหรือไม่เลิกต้องบอกก่อนนะคะว่าอย่าถามค่ะ เพราะว่าสิ่งนี้ท่านจะต้องตัดสินใจเอง ดวงชะตาบุพกรรมเก่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราสร้างมาซึ่งไม่สามารถแก้ไขได้ แต่ก็สามารถทำให้ทุเลาเบาบางได้ด้วยการสำนึกในสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วส่วนดวงดาวที่มาโคจรกระทบต่อทุกลัคนาราศีก็จะมีผลส่งผลกับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละท่านค่ะ ก็ลองดูนะคะ ดิฉันเชื่อว่าคนที่มีในเรื่องของศีลธรรมนะคะ อยู่ในเส้นของศีลธรรม จะช่วยบรรเทาในเรื่องของเคราะห์กรรมหนักให้กับท่านได้ค่ะ เพราะนั้นยึดมั่นในเรื่องของความดี สิ่งใดที่ใช่ก็จะเป็นของเรา สิ่งใดที่ไม่ใช่ก็ปล่อยไปนะคะ สุดท้ายแล้วท่านจะต้องอยู่กับตัวเองค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมดิฉันกันด้วยนะคะ และฝากกดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ด้วยค่ะ ดิฉันจะอัปเดตดวงชะตาให้กับท่านล่วงหน้ากับทุกๆลัคนาราศี ท่านใดสนใจผูกลัคนาส่วนตัวแอดรายละเอียด QR Code มาค่ะ และหากสนใจร่วมโครงการปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจรเจอที่ไหนก็ช่วยเหลือกันที่นั่น บริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างนี้ ท่านใดที่ต้องการความช่วยเหลือตามกำลังศรัทธาที่ได้รับมานะคะ ก็สามารถติดต่อผ่าน QR Code มาได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านกันด้วยและขอให้โชคดีสำหรับชาวราศีธนูพบกันใหม่ในคลิปเดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ